เก็บผักครับ โอ้ย บ่ทันกินข้าวเที่ยงนี่พี่น้อง ข้าตามมาหา ผักคาหญ้าอยู่ บักเขียพี่น้องเบิ่ง เหลือเพียเฮาจังได้กินมึงบ่นะ นะครับ บักแข้งก็มี บักอื้อ โอ้เป็นดอกก็ตัวบ่ได้ เป็นดอกแล้ว แต่คือสิบ่ได้ บ่ทันได้ผสมพี่น้อง ว่าสิตำบักทั่ว พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ได้สาม สามหน่วยหน่อยๆครับมา ฟังพี่บักทั่วไปนี่ โอ้ยแก่หมดแล้วเบิ่งครับ บ่ได้มาเก็บโดนเบิ่ง แก่หมดแล้วจนสิได้ปลูกได้ มันก็หกหลายโพด ที่แรกก็ปลูกนึกว่าแต่มันสิบ่งามปานนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มางามมันปกซ่ากันฟังแหน่ ปกซ่ากัน
คือถ้าเอาหมดลงไปแล้ว
ซ่ากันครับ
ถึงบ่มเครื่อง มีเครื่องเฮ็ด
โอ้ เอ้าบักเขือก็มีตัวนี้ บักเขือขาวพี่น้อง อันนี้บ่ทันแก่นะมันเป็นบักเขืออัน บักเขือคืนครับ โอ้หกคักหกเนี่ย โอ้ยพุ่นอะ ต้องพี่หาเอา โอ้ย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  อืม มันสิบ่ได้เข้าไปหาซะติล่ะ เอ้า เบิ่งแน่ได้สองสามอัน อืม เพียอยู่ข้างในพี่ครับ อืมเบิ่งพุ่น มันอยู่ข้างใน สาวมาพี่น้องสาวมา อยู่ข้างในครับ
หลายเกิน
เบิ่งเพียนี่ไงมันอยู่ข้างใน มันนั่นเขี้ยนี่รัดพี่น้อง เขี้ยมันหัด
อยู่ข้างใน
อืม นี่หน่วยหนึ่งฟองแป้งก็มีครับ โอ้ เทิงหิวเข่าได้พี่น้องเลย นี่ มาหากับสั้นๆพี่น้อง เฝ้าฝนก็สิตก จักหยังเป็นหยังมาฝ้าวๆพี่น้องมานี่ เวลากับว่าจะเกือบบ่ายแล้วเกือบเที่ยงแล้ว โอ้ย ปลูกขาปลูกมันใส่กันเนาะ เบิ่ง อันนี้บ่อตรงนั้นนี่ เอา ลวก
แป้งมันอีกหน่อย
ลวกใส่กันครับ เบิ่งมาละขี้นกก็มี เดี๋ยวก็ตัวหมุนจักบาทกัน โอ้ บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหมุนจักบาทกันครับ บักทั่วผู้กับ บ่ได้กินมาไหนเลยบักทั่วผู้กับบ่ได้ผล แต่แต่มาละขี้นกนี่พี่น้อง โอ้ยพี่เด้อ อยู่ทางพี่อยู่ทางพี่ เบิ่งแน่สองใน
โอ้แก่แล้วบ่
แก่แล้วก็กินได้เด้อพี่น้อง อู้ยหก
คุณจะมีหมู
อืมอย่าเข้ามาเด้อพี่น้องทางมัน มันเป็นบ้าใบนะครับมันบ้ามันใบอย่างเดียวมั้งนะ ทั้งใบรัดใบหยังครับ มันปลูกใส่กันมันลักษณะเป็นสิละ โอ้ ปูปลาพาลงไป โอ้ไปเอาละ มาพี่น้องมา กลับบ้านเฮา สิไปเอาบักบวบสักหน่อยครับ
โอ้ดอกอันนี้เยอะมากเลย
ดอกมะละป่ะ
ดอกอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนึงค่อยเอา ดอกสลิดมื้อแรงมื้อแรงค่อยมาเก็บ มันต้องปีนต้องขึ้น เสียอย่างเดียวเด้อขอเสียเด้อพี่น้อง อุ้ย โอ้ย เบิ่งเนี่ย มาพี่น้องเบิ่ง ระวังเด้อก้อนหินเบิ่ง มันดกเป็นตาหนายเลยพี่น้องแต่มันบ่ใหญ่ นี่ครับดก กินได้แล้วครับนี่
บ่แม่นโง่เดียว
อืม เขี่ยนะครับเก็บเอาครับ
โอ้แบบหลายบ่
โอ้ย ตานายคนนั้นเอาตะกร้ามา
เอาเอามาจน
บ่
เหลือมาเลย
ว่าเดี๋ยวก็ตามาใส่พี่น้อง โอ้อันแก่ๆนะบ่เก็บเนาะ อืมมาเห็ดหน่วยเห็ดพันธุ์ แก่ๆนะเราบ่เก็บ เบิ่งอันนี้มันตอดเด้อพี่น้อง อันนี้ตอด ต้นไหนอะ เบิ่ง
เน่า
อืม แมงมันท้องจ๋อครับมึงดากเน่าหมด ปูนข้างในเอาสมีล่ะเนาะ พอได้แกงครับพี่น้อง นี่บักทั่วเบิ่ง เขาก็ออกมาครับนี่ ปลูกโดนนะครับ เขาก็ออกออกมาน้ำมูเบิ่ง บักทั่ว เอา เขาก็ออกมากะเพิ่งได้กินมันนี่แหละเอา นะนาสิออกมาให้ได้กินอยู่เพราะบ้าน สงสัยเขาก็ได้ที่มัน ประมาณนี้แหละพี่น้องมึง บ่ได้หดน้ำครับพอฝนมันตกอยู่กูตัวก็เลยบ่ได้เลี้ยงน้ำมันปานใด นะครับเดี๋ยวมาแล้งพุ่นละจังสิมาลก หดน้ำจักหน่อยครับบักพริกก็มีหลายกันมะละกอกำลังสิออกครับนี่มึงไง นะครับ ถ้าฝนถ้าลมมามานะพี่น้องนะครับตอนนี้มันลมแห้งนะครับมึงดอกกระเจี๊ยบอะ ลมหมด นะครับ นี่บ่ทันได้เอาขึ้นอยู่ เอา
นอนไว้ค่ะ
นอนนาบดินเอาขึ้นนี่ยานมันตายพี่น้องเอา โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องนะครับสวัสดีครับ